มาแล้วครับ โยนใส่กันแล้วครับ มาแล้วพี่น้อง มาแล้วครับ นี่ครับ นกป่าก็โยนครับ นกบ้านก็กำลังโยนใส่กันครับ นี่ครับ กำลังขันโยนใส่กันนะครับ นกป่ากับนกบ้านนะครับผม นะครับ สิทำแต้มได้บ่นะครับมื้อนี้ เงียบครับ นกป่าครับ นกบ่หลายครับมื้อนี้ นกบ่หลายนะครับ โยนใส่กันครับ บ่เห็นขยับไปไสเลยนะครับ นี่ครับ เพิ่นมาเอาฟืนนะครับ เพิ่นก็กลับครับ ว่าพวกต่อนกอยู่นี่นะครับ เพิ่นให้โอกาสหมู่ต่อนกนะครับผม โอ้ นกผมกำลังมาหากันนี่ ถ้าเพิ่นลงไปเอาฟืนนะครับ คงสิบ่หมานคักเลยมื้อนี้ นี่ก็โยนอยู่ครับ ขันโยนให้กันนะครับเนาะ ผมย้านแต่บ่เข้ามาร่วมล่ะครับ คงสิเป็นตาเหนียวอยู่ครับพี่น้อง ผมก็เคยมาต่ออยู่นะครับ เคยได้ไปแต้มหนึ่งนะครับ ได้ไปตัวหนึ่งนะครับ เลี้ยงไว้ก็เป็นต่ออยู่ครับ แต่นกอยากน้อยอยากน้อยครับมื้อนี้ นกบ่หลายเนาะครับ เป็นโคกจริงครับ แต่ว่า นกบ่หลายครับ ขออนุญาตนะครับ ไปเก็บนกลงนะครับ ไปกินข้าวเที่ยงก็สิย้ายหมายใหม่นะครับ นี่ครับ สิย้ายหมายใหม่นะครับผม สวัสดีครับ รอชมหมายข้างหน้านะครับ ครับ ขณะนี้ก็บ่ายโมงครึ่งนะครับ ย้ายมาหมายใหม่ครับ ครับ หม่องเขียวๆ นะครับ เขียวๆ นะครับ นี่ครับ เขียวๆ พุ่มน้อยๆ ครับ กลางๆ นะครับ นกก็เห็นบินอยู่ครับ แต่ว่าบ่ทันได้เห็นขันนะครับ ก็บ่รู้ว่าสิได้แต้มบ่เนาะครับ มื้อนี้ อยู่ไกลครับ ซุ่มมาแล้วก็ยังบ่ฮอดเนาะครับผม รอชมนะครับ นกอีกของทีมงานอีกตัวหนึ่งก็ขันแล้วครับ สองกุกแล้วครับ แต่นกผมอยู่ไกลครับ อาจจะบ่ได้ยินดอก อยู่ไกลครับ หมดแล้วครับ ตรงเขียวๆ นะครับเนาะ เขียวๆ นะครับ ผมน้อยๆ ใส่ต่ำๆ นะครับ ยืนใส่เอานะครับ ปรับสภาพตามนกเกียดนะครับ หรือว่านกเหนียวนะครับ ลองเบิ่งนะครับ ลองเบิ่งว่าสิได้ผลบ่ ทุกท่านก็ลองเบิ่งนะครับ ใส่ให้มีต้นเทียมนะครับผม ก็ โอ้ ลมหยังน้อบาดนี้ ก็หมุนคักแท้บาดนี้ หม่องอื่นบ่ลม ลมหม่องเดียวเนาะพี่น้อง โอ้ ต้นยูคาก็ติงเลยมัน รอชมนะครับ ว่าสิมีแต้มบ่ฮอดค่ำนี่นะครับ เริ่มหลังจากกินข้าวเที่ยงแล้วนะครับ ก็มาหมายใหม่นะครับ ย้ายมาทางโพธิ์ชัยนะครับบัดนี้ อำเภอโพธิ์ชัยครับ จังหวัดเลยนะครับผม บ่รู้ว่าสิเหนียวอยู่บ่นะครับหม่องนี้ รอลุ้นเนาะครับผม กินข้าวเที่ยงแล้วก็ย้าย แยกย้ายกันไปไสเนาะครับ ผมก็ลงไปกลางทุ่งนาพุ้นล่ะครับ สิเป็นโคกเนาะครับ แถวนี้ ลองใส่เบิ่งนะครับ แบบผมครับ ใส่ต่ำครับ ยืนใส่ หาพุ่มไม้งามๆ นะครับ ให้มีต้นเทียมนะครับผม ลงมาบ่มีพลาดครับ ถ้านกมารวมนะครับ รอชมกันเนาะครับผม ทีมงานก็บอกเอานกเก็บนะครับ สิพากันกลับบ้านนะครับผม หมาย 2 นกเงียบครับ นกบ่มีเลยครับ เลยสิไปเก็บนกลงนะครับ ทีมงานว่านกบ่มีครับ เอานกลง ทางผมก็ได้ยินเสียงขันอยู่ดอก แต่ว่ามันก็ขันหน่อยๆ นะครับ ครับ กำลังเนี่ยย่างไปเก็บนกนะครับผม อยู่ไกลครับ บ่เห็นหอดนก โอ้ ผม หาแต่มีเหยี่ยวมีนกกดนี่ ตายครับ นกผม อยู่ไกลครับ พุ้นครับ อยู่พุ้นครับ ต้นไม้ยังสูงนะครับ ตามไปเบิ่งนะครับผม ว่าเป็นตามีแต้มบ่มื้อนี้ กำลังไปครับ แต่ก็ได้ยินเสียงนกขันอยู่นะครับทางนี้ ยินเสียงแว่วๆ นะครับ ตัวหนึ่งอยู่นะครับผม ก็เห็นบินขึ้นอยู่ครับ ขึ้นทั้งต้นนี้ครับ แต่ว่านกมันบ่ขันเนาะครับ ครับ ขึ้นต้นแห้งๆ นี่นะครับ นี่ครับ ไกลกันอยู่ครับ นกกะสิเหนียวน้อยนะครับ คันแม่นมีก็ได้ ฮ้อนเนาะครับผม ครับ ผมมีลงรวมเลยนะครับ เสียงเรียกอยู่ครับ เหนียวครับผม นี่ครับ ใส่นี่นะครับผม ขออนุญาตเอานกลงนะครับผม เก็บนกก่อนนะครับ ครับ นกก็มาใกล้อยู่แล้วครับ แต่ว่าบ่เข้าร่วมครับ มาบ่ร่วมเนาะครับผม ตอนนี้ก็กลับบ้านเนาะครับผม รออาจารย์ใหญ่เนาะครับ เก็บนกขึ้นมาอยู่ครับ บ่รู้ว่าสิมีแต้มบ่เนาะครับ
มาค่อยเย็นสิไปลัดพุ่นไหม
บัว มาพี่เลย
มันมาจูงนกมาเนาะ
นกอากาศมันร้อนครับมื้อนี้ มันก็เลยบ่เข้านกเนาะครับ อากาศมันร้อน นกเลยบ่มีครับ ครับ มาครับ อาจารย์ใหญ่สองท่านเนาะครับ นี่ครับ อาจารย์ใหญ่นะครับ คือเป็นนายแพทย์เนาะครับผม นี่ครับ พ่ออิดครับ นี่ครับ ตาเย็นครับ คู่หูครับ เป็นไงก่อนครับ คือว่านกหลายแท้ ตาเย็น คือว่านกหลายแท้ โอ้ย ตัว
ตัวเล็กน้อยแล้ว
ตัวแล้วครับ ตัวแล้วครับ โอ้
เอาตัวเล็กน้อย
กะมีอยู่เนาะครับ แต่ว่ามันกะนกมันอากาศมันร้อนเนาะครับ มันก็เลยบ่เข้าร่วมนกครับ ครับ มา
ผู้เฒ่าตัวเล็กน้อยแล้ว
อำเภอโพธิ์ชัยครับ ร้อยเอ็ดนะครับ ที่แรกมาจากร่องคำเนาะครับผม ขออนุญาตเนาะครับ นี่ครับ โอ้ อากาศร้อนมากครับ ผู้เฒ่าตัวแล้วครับ ผู้เฒ่าตัวเล็กน้อยครับ <laughs> โอ้
ธรรมดาแล้ว
ก่อนอื่นนะครับ
ของเล่น ของเล่น ของเล่น
อย่าลืมครับ ให้กำลังใจผู้ทำคลิปนะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะครับ กดถูกใจและคอมเมนต์นะครับผม กดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลนะครับผม หมายนี้บ่ได้ครับ กลับบ้านนะครับผม หัวน้ำเหลวครับ สี่ตัวครับ กับสี่โตครับผม บ่ได้แต้มครับ สวัสดีครับ